ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี Review แอปพลิเคชันของ All New Focus กัน ซึ่งจะรันอยู่บน iPhone นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยต้องเล่นคู่กับโฆษณาของ All New Focus ที่จะปรากฏบนหน้านิตยสารหน้าสิ่งพิมพ์และอื่นๆนะครับ เดี๋ยวก่อนจะเล่นเนี่ยเราต้องเข้าไปทำการดาวน์โหลดก่อน เข้าไปนี่ครับ App Store ปั๊บเสร็จเข้าไปที่ App Store กัน รอแป๊บนะฮะ นี่ครับ ถ้าเกิดเราพิมพ์คำว่า Ford ปุ๊บเนี่ยเข้ามา หาคำแรกเลย All New Result for Ford ปั๊บ แป๊บหนึ่งนะครับน่าเห็นไหม คำแรกที่จะโผล่ก็คือ All New Focus แล้วก็กดที่ปุ่มนี้ครับ Install คำว่า AR คืออะไร AR ที่ใช้คู่กับโฆษณาของ All New Focus บนหน้าแมกกาซีนเนี่ย
มาจากคำว่า augmented reality
ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยคือเราจะเห็นเป็นตัวอักษรจะเห็นเป็นภาพแต่ของ Ford เนี่ยนอกจาก เห็นเป็นตัวอักษรเห็นเป็นภาพแล้วทันทีที่คุณเอาโทรศัพท์ไปวางบนสิ่งพิมพ์ที่ไปลงโฆษณาตัว ชิ้นนี้เนี่ย คุณก็จะเห็น สิ่งที่เคลื่อนไหวได้ใช่ไหมแบบ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราได้เห็นว่า สิ่งที่เคลื่อนไหวของโฆษณา Ford เนี่ยมันคืออะไรรอแป๊บนะ สักครู่สักครู่ แอปพลิเคชันตัวนี้ตัวไม่ใหญ่มากนะแต่ก็ควรจะดาวน์โหลดผ่าน Wi-Fi นี่ครับ ระหว่างนั้นเราก็ลองดูก่อนก็ได้ว่าตัว detail ของแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นยังไง ให้ดูคร่าวๆกันก่อนระหว่างรอ ตอนนี้เรารอกันอยู่ปั๊บนี่ดู Review นี่ เรตติ้งโอเคเลยนะ4ดาว กลับมาดูแป๊บหนึ่งอันนี้ให้ดูหน้าจอกันก่อน เรียบร้อยแล้วครับทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราไปเปิดแอปพลิเคชันดูกันปั๊บนี่ มาแล้วครับแอปพลิเคชันของ All New Focus บน iPhone ของเรา นี่ก็จะมีรูปลบ สวยๆให้ดูกันแล้วก็จะมี3หัวข้อหลักๆนี่คือ My Challenge All New Focus แล้วก็ How to Play ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวข้อ How to Play กันก่อนวิธีเล่นของแอปพลิเคชัน All New Focus เนี่ยขั้นแรกคือเราต้องเปิดแอปพลิเคชันอันนี้แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ ทำการเลือกที่เมนู All New Focus ซึ่งอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วดูข้อที่2ปุ๊บ ทำการสแกนโฆษณาของ All New Focus เพื่อทำการปลดล็อก ข้อที่3หลังจากทำการปลดล็อกเสร็จปุ๊บ ทำภารกิจเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อน ขั้นที่ 4 หลังจากที่คุณทำการแชร์เรียบร้อย ก็ไปดูผลการปลดล็อกว่าตอนนี้คุณได้ปลดล็อกอะไรไปแล้ว สิ่งที่ตามมามีอะไรอยู่บ้าง ครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าโฆษณาของ All New Focus เนี่ย เทคโนโลยีใหม่อย่าง AR ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นแบบการมีพาดหัวการมี body copy การมี headline อะไรเยอะแยะ เพราะโฆษณาที่ใช้ AR มาทำอะไรได้มากกว่านั้นปุ๊บสังเกตนะครับว่าตรงกลางเนี่ยจะมีนี่เห็นไหมครับ มีกรอบขาวๆอยู่ จะมีข้อความเล็กน้อยที่บอกว่าให้เราเอาแอปพลิเคชัน All New Focus เนี่ยทำการวางทาบไปนี่ครับ ว่าทุกคนคงลงกันเรียบร้อยแล้วก็เปิดที่นี่ครับ จิ้มตรงกลางเลยที่เขียนว่า All New Focus ปุ๊บนี่แหละครับ เอาไปจิ้มตรง marker อยู่ตรงกลาง เพื่อทำการถอดรหัสรอแป๊บนะนี่ฮะเรียบร้อยพอว่างปุ๊บเราจะเห็นหนังโฆษณาโผล่มาทันที แนะนำว่าให้เล่นบน Wi-Fi นะครับ เพื่อความรวดเร็วและไม่สะดุดครับ หลังจากที่เราดูหนังโฆษณาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย ตรงกลางหน้าจอก็จะมีนี่ครับ badge หรือป้ายประกาศที่ว่า ตอนนี้เนี่ยเราทำภารกิจอะไรไปเกือบเสร็จแล้ว อย่างเมื่อกี้นี่เราดูโฆษณาในส่วนของ Activity Stop ตรง badge ก็จะเป็นเรื่องของนั้น ที่เหลือคือกดแชร์ครับ พอกดแชร์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปโชว์บน Facebook ของเรา พอเราแชร์เสร็จปุ๊บเขียนว่านี่ ตอนนี้เราได้ badge เรียบร้อยแล้ว แล้วเราเข้าไปที่ My Challenge กัน ปุ๊บนี่เห็นไหมฮะ อันไหนที่ปลดล็อกแล้วเนี่ย ตรงกลางก็จะเป็นนี่เลย เรียบร้อยปุ๊บจิ้มไปแล้วเจอสิ่งนี้ครับ มันจะเป็น microsite ของ Ford นี่ครับ ที่ microsite หรือ mobile site ของ Ford เนี่ยเขาจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้แทนจำหน่าย เรื่องของโชว์รูม เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆตรงนี้คุณจะเห็นเรื่องของราคา ทั้ง Ford Focus เองแล้วก็นี่ฮะผู้แทนจำหน่ายสนใจ Ford Focus ปุ๊บเนี่ย จะไปหาซื้อได้ที่ไหนติดต่อได้ยังไงนี่ครับก็จะมีปุ่ม call now กดปุ๊บ โทรหา call center ได้ทันที หรือถ้าเกิดแบบอยากแบ่งปันให้เพื่อนนี่สนใจนี่ครับก็กดไปที่แบ่งปัน ก็จะมีปุ่มเชื่อมโยงกับโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆ เช่น Facebook Twitter Google Plus หรือว่า High Five ครับผมก็เดี๋ยวโฆษณาของ All New Focus ที่เป็น AR แบบนี้นี่ มีทั้งหมด 3 ชุดนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 3 ชุด ถ้าใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวลองไปเปิด magazine กันดู ลองเปิดหน้านิตยสารกันดูคิด หรือไม่ก็ไปที่โชว์รูมของ Ford Focus ใกล้บ้านท่าน โชว์รูมตั้งอยู่ที่ไหนก็ดูจากในแอปพลิเคชันได้เหมือนกันนี่ครับ ก็ให้ดูหน้าตาไอคอนกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองเข้าไปที่ App Store แล้วลองเล่นกันดูนะครับ ขอบคุณครับ